มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการพร้อมด้วยนางศิริกุลโอภาควงศ์กรรมการและเลขาธิการนายชาญกิจวิทยาวรากร กรรมการนายชูเดชเตชะไพบูลย์ผู้ช่วยกรรมการและนางสาวดวงชะตาติยพจนพรกุลผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์นำทีมแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพลงพื้นที่มอบค่าพาหนะพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ประกอบด้วยเส้นหมี่ขาววุ้นเส้นน้ำมันพืชขนมเบตเตเล็ดรองเท้าฟองน้ำบรรจุถุงผ้าดิบมูลนิธิให้แก่ผู้ได้รับขาเทียม และช่างอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รวมจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคนรวมงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทพร้อมมอบรถโดยสารขนาดเล็กมูลค่า สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทแก่มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรม ราชชนนีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมงบประมาณดำเนินการในครั้งนี้ทั้งสิ้น สามล้านหนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและประธานมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นประธานในพิธีณ โดมอเนกประสงค์สำนักงานเทศบาลตำบลเทพรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ลเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง